เก้า เกิดไกลหัวใจยันเช้า ไม่ต้องยันไว้ ที่ใส่ใจเรา ชีวิตนี้โหไปเก่า ยิ่งเก่ายิ่งเก่งยิ่งเก่ายิ่งเป็นสยามยังมันไม่ที่หัวใจจริงๆไม่เจ้า
สวัสดีครับ ผมมินโฮผู้ดำเนินรายการเก๋าเก๋ไก๋หัวใจยังแจ๋ว EP 2 วันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องวิธีเก็บเงินแบบคนวัย 50 แบบที่ไม่เครียดกันนะครับ เริ่มต้นแบบนี้เลยครับ เปลี่ยนแนวคิดจาก รวยเร็ว เป็นแบบมีพอใช้ เปลี่ยนจากกำไรสูง เป็นแบบอยู่ได้อย่างมั่นคงครับ จริงๆ เราไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครนะครับ ไม่ต้องรีบเหมือนตอนวัย 30 เน้นความสุขความมั่นคงในทุกๆ เดือนมากกว่า เสี่ยงเพื่อผลตอบแทนสูง ถ้าเรามีรายได้เทียบเท่ากับการมี 100%นะครับ ให้ใช้สูตร 50 30 20 แบบยืดหยุ่นแบบนี้ดูนะครับ 50%แบ่งไปในส่วนรายจ่ายประจำเช่นค่าอาหารค่าบ้านค่ายา 30%แบ่งไปใช้เพื่อตัวเองและครอบครัวเช่นการเดินทางการพักผ่อนใช้จ่ายของใช้ที่จำเป็น 20%แบ่งไปในส่วนเก็บออมเช่นเงินฝากประจำดอกเบี้ยสูงหรือประกันชีวิตแบบออมทรัพย์นั่นเองครับ หรือแบ่งบัญชีง่ายๆ เป็นแบบ 3 กระปุกครับ กระปุกที่ 1 ใช้จ่ายประจำ กระปุกที่ 2 เก็บฉุกเฉิน อย่างน้อย 3-6 เดือนของรายจ่าย กระปุกที่ 3 ออมลงทุนแบบไม่เสี่ยงมาก เช่น ฝากประจำปลอดภาษี กองทุนรวมความเสี่ยงต่ำ สลากออมสินพันธบัตร การตั้งเป้าของเราคือเงินเพื่อเป้าหมาย ไม่ใช่แค่เก็บเฉยๆ เก็บเพื่อไปเที่ยวปีละครั้ง เก็บเผื่อค่ารักษาพยาบาล เก็บไว้เปลี่ยนบ้านหรือปรับปรุงบ้านให้อยู่สบายหลังเกษียณนั่นเองครับ อย่าลืมลดภาระที่ไม่จำเป็นออกนะครับ หยุดผ่อนของฟุ่มเฟือยถ้าเป็นไปได้ครับ ลดของที่จ่ายทุกเดือนแต่ไม่คุ้ม เช่นแพ็กเกจมือถือเกินใช้เกินความจำเป็น ปรับไลฟ์สไตล์ให้คุ้มค่า แต่เราจะไม่ตัดคุณภาพชีวิตนะครับ หากว่าเรามีเงินเหลือเล็กน้อย ก็ลงทุนในความสุขของเราครับ เช่นการนวดผ่อนคลาย การปลูกต้นไม้ การอ่านหนังสือ การเที่ยวใกล้บ้าน สิ่งเหล่านี้ช่วยให้ไม่เครียดเรื่องเงิน และมีกำลังใจเก็บต่อครับ เงินไม่ต้องเยอะแต่ต้องจัดการให้เป็นครับ เก็บแบบสม่ำเสมอไม่กดดันมีเป้าหมายจะทำให้คนวัย 50 อย่างเราใช้ชีวิตได้อย่างเบาใจและมั่นคงครับ ตัวอย่างการจัดตารางจัดงบรายเดือนสำหรับคนวัย 50 ครับ เช่นมีงบประมาณรายได้ 30,000 บาท ค่าใช้จ่ายประจำ 50%เช่นค่ากินอยู่ ค่าน้ำไฟ ค่าเดินทาง ค่ายาแบ่งไป 15,000 บาท ค่าใช้จ่ายเพื่อตัวเองหรือครอบครัว 30%เช่นการไปเที่ยว ของใช้ส่วนตัว ซื้อของที่ชอบแบ่งไป 9,000 บาท การเก็บออมและการลงทุน 20%เช่นการฝากประจำ กองทุน เงินฉุกเฉินแบ่งไป 6,000 บาท แต่ถ้าหากรายได้มากกว่านี้ หรือน้อยกว่านี้ คุณสามารถปรับสัดส่วนเป็นแนวทางเช่น 60 30 10 หรือ 70 20 10 หรือจะเป็น 40 30 30 ครับ ขึ้นอยู่กับภาระค่าใช้จ่ายและสภาพแวดล้อมของแต่ละคนนะครับ ผมจะบอกเคล็ดลับเพิ่มเติมนะครับ ใช้บัญชีแยก หรือซองเงินช่วยควบคุมการใช้เงินของเรา การตั้งเป้าหมายรายปี เช่นเก็บได้ 60,000 ภายใน 12 เดือนเป็นต้นครับ ไม่ต้อง perfect ทุกเดือน ทำได้บ้างก็ดีกว่าไม่ทำเลยนะครับ คุณว่าจริงไหมครับ สรุปเลยนะครับ แง่คิดสำคัญการเก็บเงินวัย 50 อย่างมั่นใจและพอดีนะครับ ไม่ต้องรวยก็อยู่ได้อย่างมีคุณภาพ เป้าหมายไม่ใช่เงินล้านแต่คือ มีใช้ไม่ลำบากไม่เป็นภาระลูกหลานครับ ออมเท่าที่ไหวแต่ขอให้สม่ำเสมอนะครับ เพราะจำนวนเงินไม่สำคัญเท่าความต่อเนื่องเพราะวินัยสำคัญกว่าเงินเดือนครับ เรื่องสุขภาพคือทรัพย์ที่ดีที่สุดเลยครับ เงินเก็บไว้ก็ต้องเผื่อดูแลร่างกายให้มีแรงใช้ชีวิตแบบไม่ทุกข์ครับ การที่เราเก็บเงินเพื่อการใช้ชีวิตนะครับ ไม่ใช่ใช้ชีวิตเพื่อเก็บเงินครับ เก็บแล้วต้องได้ใช้กับสิ่งที่เติมเต็มจิตใจเช่นการเดินทางงานอดิเรกหรือของที่รักครับ และเราก็ไม่ช้าเกินไปที่จะเริ่มแค่เริ่มวันนี้ก็ไปถึงเป้าหมายได้แล้วนะครับ แม้เริ่มเก็บเงินตอนอายุ 50 ก็ยังทันถ้าจัดระบบให้ดีครับ พอเพียงไม่แปลว่าขาดเกษียณไม่จำเป็นต้องหยุดนะครับ แค่เปลี่ยนวิธีใช้ชีวิตให้เบาขึ้น สุขง่ายใช้น้อยแต่ใช้เป็น เท่ากับสุขภาพดีใจไม่เครียดเงินไม่รั่วไหลครับ ผมมินโฮครับผู้ดำเนินรายการเก๋าเก๋ไก๋หัวใจยังแจ๋ว เอาสิ่งที่มีประโยชน์สาระดีๆมาฝากนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไปให้คนที่คุณรักได้นะครับ ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย Miraku An anti-blemish that corrects and hydrates blemishes, even severe, stubborn imperfections. Lighten spots, decomposes melanin, brightens skin tone, and improves skin texture. Significantly improve dark spots and uneven skin tone. Miraku. Nighttime rhythm of repair. Resynchronize your skin's appearance. Skin looking young. Preventing sunburn. More radiant looking skin. Wake up to smoother. Miraku Tofu Night Repair Cream.
Discover beauty. Reduces wrinkles and uneven skin tone. Advanced extract, oil-free texture, 8-hour antioxidant power. Miraku.
ก้าวกึดไกลหัวใจยันเจ้า ไม่ต้องยันไว้ แค่ใส่ใจเรา ชีวิตนี้เฮาไปเก่า ยิ่งเก่ายิ่งเก่ง ยิ่งเก่ายิ่งเป็นสยาม ยังไม่ที่หัวใจจริงๆ ไม่เจ้า